สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกแล้วนะคะ นานมากที่ไม่ได้ทำคลิป วันนี้ฤกษ์งามยามดีเราก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูว่าของสะสมเรามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรพิเศษหน่อยนะคะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงของต้นที่แก้มชอบเนี่ยเขาจะออกดอกช่วงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆมันจะเป็นช่วงที่จะเข้าหน้าหนาวนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ดอกเยอะมากเลยนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะมากที่แก้มจะมาแนะนำทุกคน เป็นน้องแคคตัสสายแมมมิลาเรียนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วสายแมมเนี่ยคือแบบเขามีเยอะมากเลยนะคะ ต้นเขาจะมีแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ แต่ว่า แก้มจะมาแนะนำต้นที่แบบว่าที่เรามีอยู่แล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วให้ทุกคนดูว่าแบบน้องเขาน่ารักขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะมีแมมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะคะ มาดูแมมชนิดแรกที่แก้มให้ดูนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะแบบว่าต้องมีทุกบ้านเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแมมขนนกเหลืองนะคะ ซึ่งดอกเขาก็จะมีหลากหลายสีนะคะ ที่ให้ดูอยู่นี้ก็จะเป็นแก๊งดอกสีชมพูนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกสีขาวกันนะคะ อันนี้ก็จะลักษณะดอกสีขาวนะคะ ซึ่งมีความน่ารักมากๆนะคะ ก็จะเป็นแบบมงลงอย่างนี้เนาะ ดูได้เลยนะคะ นี่นะคะเราจะเปรียบเทียบให้ดูดอกสีชมพูแล้วก็ดอกสีขาวนะคะ ส่วนตัวแล้วแก้มเก็บสะสมยังไม่มีดอกสีอื่นๆให้ดูมากนักนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีความเล่นกลีบ ดอกขาว แต่ว่ามีสีชมพูด้านใน นะคะ มีนู่นนี่นั่นเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของแมมขนนกเหลืองที่ส่วนใหญ่นะคะ สาวๆชอบเลี้ยงกันนะคะ เพราะว่าเขามีความน่ารักมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าเลี้ยงเป็นแก๊งเยอะๆนะคะ ก็จะมีความแบบน่ารักมุมิมากเลยทีเดียวนะคะ ดูแต่ละต้นของเขาก็จะมีทรงแบบ อันนี้ของแก้มยังสวยไม่มากเลยนะคะ ถ้าสวยมากๆเขาจะเป็นความแบบกลมๆนะคะ แล้วก็ขนสวยๆนะคะ อันนี้ตัวเขาน้องอ้วนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแมมอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแมมขนนกขาวนะคะ เขาได้ชื่อนี้เพราะว่าขนของเขาเหมือนขนนกสีขาวสวยๆนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีดอกล้อมรอบหัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาไปดูตัวอย่างดอกที่เขาออกดอกนะคะ นี่นะคะจะเป็นดอกขนนกขาวฟอร์มกอที่แก้มเลี้ยงมานานแล้วนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ฟอร์มกอเขาจะออกเป็นกอกออย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างดอก นี่น่ารักมากนะคะ จริงๆเขามีดอกสีชมพูดอกอื่นๆด้วยนะคะ แต่ตัวที่แก้มมีจะเป็นดอกสีขาวแบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ ด้านบนเขาหุบไปแล้วนะ วันนี้ถ่ายทำก็จะแบบว่า น้องเขาหุบไปแล้ว เห็นไหมคะ มีความน่ารักมากๆเลยนะคะ สวยใช่ไหม นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นที่อันนี้แก้มเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนกระถางให้เขา เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเป็นแตกกอเหมือนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลักษณะดอกมีความหอมน่ารักมากๆค่ะ แมมต่อไปนะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีอยู่หลากหลายก็คือน้องแมมขนแมวของเรานั่นเองนะคะ ดูลักษณะดอกของแก้มนะ อันนี้แก้มมีดอกหลายสีค่ะ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็สามารถเก็บสะสมได้นะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาดูต้นเขา นี่นะคะ ลักษณะต้นเขาก็จะมีความเป็นน้องขนขนฟูฟูฟ่องแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆนะคะ นี่ดอกลักษณะต่างๆเลยนะคะ นี่ใครชอบก็ไปหาซื้อได้นะคะ ซื้อมาเลี้ยงได้เลย มีความน่ารักมากเลย ต่อไปนะคะที่จะมาแนะนำก็คือแมมคามิเน่ค่ะ แมมคามิเน่เห็นไหมคะ ขนเขาก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่แมมคามิเน่มีสีหลากหลายสีนะคะ อันนี้ของแก้มมี4สีนะคะ ก็จะแนะนำทั้ง4สีเลยนะคะ ต้นซ้ายมือของเราจะเป็นขนสีขาวก็คือ เป็นขนสีขาวเนาะ ด้านหน้าจะเป็นขนเหลืองค่ะ แมมคามิเน่ขนสีเหลืองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแมมคามิเน่ขนแดงค่ะ สวยมากๆเลยเนาะ นี่ยังไม่มีต้นที่โตมากๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเก็บสะสมนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นคามิเน่ขนส้มนะคะ สวยมากๆเลยเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ทั้ง4สีนะ ใครชอบสีอะไรนะคะ ไปสอบถามไปตามหาซื้อมาเลี้ยงได้นะคะ ก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ เทียบเท่ากับ ขนนกเหลือง หรือว่าขนสีอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือเป็นน้องแมมโอรุกะค่ะ อันนี้ของแก้มมันจะเป็นต่อๆนะคะ ถ้าปกติก็คือลงกระถางได้เลยนะคะ อันนี้คือดอกเขาแล้วก็นี่มีความ <laughs> โดนน้ำฝนหน่อยๆนะคะ โดนน้ำฝนแล้วก็นู่นนี่นั่น นะคะ แมมโอรุกะก็จะมีความน่ารักแบบนี้ค่ะ เป็นปุยๆนะคะ ไปหาซื้อมาได้ ต่อไปก็มาดูแมมตัวนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้ใจ คนที่ชอบสายแมมไปเยอะพอสมควรนะคะ ก็คือน้องแมมลูกกอล์ฟนะคะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ นี่แต่ว่าแก้มมีลักษณะแบบนี้นะ ยังไม่ได้มีตัวอย่างดอกให้ดูนะคะ ลองไป search หาดูได้ แต่ว่าความน่ารักของเขาคือมันเหมือนน้องลูกกอล์ฟมากๆเลยนะคะ ดูขนเขานะคะ ก็จะคล้ายๆกันเนาะกับสายแมมนะคะ ถ้าดอกบานนี่ก็สวยมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแมมแม่เฒ่านะคะ อันนี้ของแก้มยังไม่ได้ออกดอกเลยนะคะ จะให้ดูลักษณะแบบนี้นะคะ แมมแม่เฒ่านะคะ ก็จะมีความมีหนามเนาะ แล้วก็ถ้าดอกเขามงลงเมื่อไหร่นี่คือก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับแมมนกฮูกนะคะ แมมนกฮูกจะคล้ายๆแบบนี้เลย แต่ว่าลักษณะถี่ๆความถี่ของตาเขาจะต่างกันนะคะ นี่ใครชอบแนวนี้นะคะ ก็ไปหาเลี้ยงดูได้เลยนะ เขาก็จะมีความปุยนิดนึง แล้วก็มีดอกล้อมรอบหัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี้นะคะ ทุกคนแก้มลืมแนะนำนะคะ พอดีมีต้นเล็กๆเพิ่งสะสมนะคะ น้องแมมขนแกะค่ะ ตัวนี้เขาจะขาวฟูฟ่องมากกว่าเพื่อนนะคะ ก็เลยเรียกว่าขนแกะเนาะนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับขนอื่นๆนะคะ เห็นไหมขนแมวนะคะ ก็จะต่างกันนะคะ อันนี้คือน้องขนแกะนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ราคาแรงและสูงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ไปหาซื้อสะสมได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ด้านหน้านะคะ เห็นเป็นเหมือนมีแบบนักกล้ามนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ลักษณะดอกเขานะคะ ชื่อว่าน้องแมมตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ นี่อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะคะ อันนี้ให้ดูลักษณะดอกเขา อันนี้ก็จะมีหลากหลายสีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ของแก้มที่บานจะเป็นดอกสีขาวนะคะ ดูได้เลยนะคะ น้องตุ๊กตาญี่ปุ่นของเราก็จะมีหลากหลายฟอร์มนะคะ ทุกคนเห็นฟอร์มนี้ไหม นี่ก็เป็นแขนเยอะๆนะคะ อันนี้จะเป็นต้นที่โตแล้วแขนแบบประมาณนี้ อันนี้จะเป็นที่แก้มปักชำไว้นะคะทุกคนสามารถเด็ดแขนชำได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ อ่ะ โอ้ แขนหลุด แขนหลุด จะเป็นน้องแมม เม็ดพริกนะคะ นี่แมมเม็ดพริกของเรานะคะ ก็จะมีทั้งดอกหลากหลายแบบ แล้วก็อันนี้ขนแมมเม็ดพริกจะมีหลากหลายสีนะคะ แต่ว่าตรงนี้ที่ให้ดูเป็นตัวอย่างนี่จะเป็นขนสีทองไหม สีทอง มันจะมีสีขาวสีทองแล้วก็ออกเป็นสีแดงนะคะ ที่แก้มเห็นนะ อันนี้น่าจะแบบออกทองแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครชอบ ก็ไปหาซื้อมาเลี้ยงได้ อันนี้ นี่ ออกแดงๆทองๆ นี่ค่ะ เห็นไหมต่างกันเนาะ นี่แก้มก็เลย เนี่ย นะคะทุกคน ดอกก็สวยเหมือนกันค่ะ ออกเป็นแบบล้อมรอบเหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวที่มองไปไกลๆนะคะ ว่าจะ ไม่ให้เห็นก็เห็นแล้วนะคะ <laughs> อันนี้เป็นแมมนกฮูกเนาะ นี่เลยนะคะ ก็จะเห็นไหมคะว่าเขาคล้ายๆกันกับแมมแม่เฒ่า แต่ว่าความถี่ของตา เรียงตานี่คือแบบว่าของนกฮูกเขาจะมีความ ถี่แล้วก็สวยมากกว่าเนาะ คิดว่านะคะ นี่ของแก้มก็จะมีเห็นไหมอันนั้นจะเป็นพอร์ตนกฮูกนะคะ ยังไม่โต นะคะ ใครอยากเลี้ยงน้องแมมนกฮูกก็ไปหามาได้เลยนะคะ ลักษณะดอกเขาสวยมากนะคะ search ดูได้แบบ ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆเลยนะคะ คือมงลงนี่คือสวยมากนะคะ แล้วก็เล่นกันที่แบบว่า ดอกสีนู่นสีนี้ด้วยอีกต่างหากนะคะ พอโตขึ้นมาแล้ว เขาจะโตขึ้นมามีตาสองตาเหมือนนกฮูกค่ะ นี่สวยไหมนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่จะเป็นต้นสุดท้ายที่แก้มแนะนำแล้วกันนะคะ เป็นน้องแมมอิรุซามุนะคะ ชื่อญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีปุยออกมาแบบเหมือนหิมะแบบนี้นะคะ ดูอันนี้คือต้นเล็กๆนะ นี่ด้านบนคือต้นเล็กๆค่ะ ถ้าเราเลี้ยงขึ้นมาแล้วต้องตัวโตเท่านี้นะคะ แล้วก็ปุยเขาก็จะเริ่มมา แล้วก็ดอกเขาก็จะล้อมรอบเป็นสีชมพูสวยมากๆนะคะ ใครชอบแนวแมมที่มีปุยปุยแบบนี้นะคะ ก็ต้องแนะนำน้องอิรุซามุได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีความ ได้รับความนิยมมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องเขาอ้วนๆแล้วก็น่ารักนะคะ ลองไปหาติดตามซื้อได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เมื่อเราดูสายแมมกันแล้วนะคะ มีต้นน่ารักน่ารักถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าใครสนใจน้องแมมนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ตามที่เขาขายตลาดต้นไม้นะคะ เป็นมุมน้องแคคตัสอะไรอย่างนี้นะคะ หรือใครสนใจนะคะ ไปดูที่เพจของแก้มที่ขึ้นไว้ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครๆมีน้องแมมที่อยากแนะนำแก้มนะคะ ก็คอมเมนต์ไปด้านล่างนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรสอบถามหรืออยากแนะนำแก้มนะคะ พูดคุยกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ ให้ทุกคนนะคะ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็รอดูว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปดูน้องแคคตัสหรือต้นไม้อะไรนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย